ธรรมะเตือนใจเพื่อใช้ในชีวิตประจำวัน เสนอตอน ความดี 4 ระดับ ในสมัยโบราณท่านได้จัดอันดับความดีของคนไว้เป็นขั้นๆ โดยกำหนดเอาลักษณะอุปนิสัยที่ผู้นั้นแสดงออกมาเป็นเกณฑ์กำหนด ทั้งนี้เพื่อให้รู้ว่าผู้ใดมีลักษณะนิสัยอย่างไร เป็นคนประเภทใด ควรคบหรือไม่ควรคบ ควรเลือกเป็นสามีภรรยาหรือไม่ควรอย่างไร เป็นต้น ระดับที่ว่านี้มีอยู่4ระดับด้วยกันคือ ระดับที่1ผู้ใดมีความขยันหมั่นเพียร ไม่เกียจคร้านในการงาน หนักเอาเบาสู้ ไม่ท้อถอย หลังสู้ฟ้าหน้าสู้ดิน ไม่หยิบยง มีความรับผิดชอบในการทำมาหากิน ผู้นั้นชื่อว่ามีความดีในระดับต้น เพราะความขยันอย่างนี้ทำได้ไม่ยากนัก ระดับที่สอง ผู้ใดมีอาหารหรือมีของกินอะไรแล้ว คิดถึงคนอื่น คือคิดถึงผู้มีพระคุณ เช่นพ่อแม่ คิดถึงพี่น้อง คิดถึงเพื่อน คิดถึงคนที่เคยอุปการะตนมา เป็นต้น โดยต้องการให้คนเหล่านั้นได้ลิ้มรสอาหารนั้นบ้าง แล้วก็จัดแจงแบ่งปันไปให้ตามมากตามน้อย คนอย่างนี้เรียกว่าเป็นคนมีน้ำใจ มีอุปนิสัยเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ จัดว่ามีความดีในระดับที่สอง เพราะทำได้ยากยิ่งขึ้นกว่าระดับที่หนึ่ง ระดับที่สาม ผู้ใดได้ลาภผลอะไรแล้วไม่หลงระเริง หรือดีใจจนเกินเหตุ เช่นได้ยศตำแหน่งมา ก็ไม่แสดงอาการลิงโลด ดีใจจนเกินเหตุ แสดงออกมาให้เห็นจนเกินงาม แสดงถึงความเป็นคนตกอยู่ในทางโลกมากเกินไป จนไม่อาจวางเฉยได้ คนที่ได้อะไรแล้วหลงระเริง หลงติด หรือตกเป็นทาสของสิ่งนั้น ย่อมจะทุกข์ระทม เพราะผิดหวังในโอกาสต่อไป เพราะมีลาภย่อมเสื่อมลาภเป็นของธรรมดา ส่วนผู้ที่สามารถควบคุมจิตใจของตนเองได้ ไม่หลงระเริง ดีใจจนเกินเหตุได้ จัดอยู่ในความดีในระดับที่สาม เพราะทำสิ่งที่ทำได้ยากยิ่งขึ้นกว่าระดับที่สอง ระดับที่สี่ ผู้ใดประสบความวิบัติอย่างใดอย่างหนึ่ง เช่น เสื่อมลาภที่ตนได้มา หรือต้องพลัดพรากจากคนที่เรารัก แต่ก็ไม่ลำบากใจ ไม่เสียใจ สามารถทำใจให้เป็นปกติ ตั้งสติได้มั่นคง คิดอยู่เสมอว่า สิ่งที่เกิดขึ้นมานั้น ก็ต้องเสื่อมไปทั้งหมดทั้งสิ้น ยึดมั่นถือมั่นอะไรไม่ได้สักอย่างเดียว คนที่ทำได้อย่างนี้จัดว่ามีความดีในระดับที่สี่ ซึ่งสูงที่สุดเพราะทำได้ยากยิ่งนัก ท่านทั้งหลาย ลองพิจารณาตนเองว่าเป็นคนที่มีจิตใจและอุปนิสัยที่แท้จริงของตนเป็นอย่างไร แล้วชั่งใจด้วยเครื่องชั่งมาตรฐานของคนโบราณท่านได้ว่าไว้อย่างนี้ เพื่อช่วยยกระดับจิตใจของตนเองให้สูงขึ้นนั่นเอง